สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ mrqsview ด้วยนะครับ พูดถึง smartwatch กันสักหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรออกมาให้ได้ชมกันเท่าไหร่ แต่ว่าตัวล่าสุดที่ออกมาก็คือ LG Watch Urbane 2nd Edition ครับ คลิปนี้จะมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างเอ่ย ก่อนอื่นเอาเจ้านาฬิกาลบไปก่อนนะครับ มาดูกันในกล่องกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง หลังจากเอานาฬิกาออกไปแล้วก็แบ่งกล่องออกเป็น2ฝั่งครับ มาดูกันเลยว่าแต่ละฝั่งมีอะไรเอ่ย ด้านขวามีที่เปิดที่ใส่ซิมครับ และหัวอะแดปเตอร์ไว้สำหรับชาร์จแบตนั่นเอง ส่วนด้านซ้ายนะครับเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็สาย USB เป็นหัวแม่เหล็กนะครับสำหรับชาร์จเจ้า Smartwatch LG Urbane นั่นเอง เป็น smartwatch หน้าปัดขนาด 45 มิลลิเมตรครับ ในเบื้องต้นนะครับ ตัวเรือนสวยมากเลย Stainless Steel นะครับ แล้วก็สายเป็นยางนะฮะ โดยรวมแล้วไฮโซมากๆ อย่ารอช้าฮะ เปิดเครื่อง setup กันเลยดีกว่า ถึงตรงจุดนี้นะฮะ เขาก็จะให้เราเชื่อมต่อฮะสมาร์ทโฟนกับ smartwatch ของคุณนะครับ เข้าด้วยกันเพื่อเริ่มการใช้งานนั่นเอง ทำตามวิธีโรดครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Android Wear นะฮะ เพราะว่าจะต้องใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างสมาร์ทโฟนกับ smartwatch ของคุณนั่นเอง หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ เจ้า smartwatch ก็จะทำการอัปเดตแอปพลิเคชันต่างๆ รวมไปถึง sync ข้อมูลต่างๆนะครับ ลงเครื่องของคุณก็ปล่อยให้มันทำจนเสร็จครับ และนี่คือหน้าตาแรกนะครับของเจ้า LG Watch Urbane 2nd Edition นะครับ พอเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีสอนทิปส์ต่างๆ ว่าใช้งานยังไง สวายขึ้นมีอะไร สวายไปทางขวามีอะไรนะครับ ก็ลองเรียนรู้แล้วก็ทำตามดูฮะ มีหน้าปัดนาฬิกาให้เลือกเพียบเลยตามสไตล์ของคุณนะครับ มากันที่ด้านข้างนะฮะ ปุ่มกดด้านข้างก็จะมี 3 ปุ่มด้วยกันนะครับผม ด้านหลังเปิดมาใส่ซิมได้นะครับ รวมไปถึงมีที่วัดอัตราการเต้นของหัวใจครับ ลองใส่ดูนะฮะ ก็วิธีใส่ก็เหมือนนาฬิกาทั่วๆไปที่เราใช้กันนี่แหละง่ายๆครับ อย่างที่บอกนะครับ หน้าปัดขนาด 45 มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่สำหรับข้อมือเล็กๆของผมไปนิดหนึ่งนะ แต่ก็ยังพอถูไถไปได้ครับ และนี่ก็คือเทปแกะกล่องแล้วก็ setup นะฮะ เจ้า LG Watch Urbane 2nd Edition นะครับ เดี๋ยวมารีวิวกันในเทปต่อๆไปนะฮะ ยังไงฝากติดตามด้วยกับรายการ mrqsview วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ